วันนี้จะมานำเสนอเตียงคลอดตรวจสูตินรีเวชระบบไฟฟ้านะครับ รุ่น UQ7020 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเตียงคลอดตรวจสูผ่าตัดโดยระบบไฟฟ้าใช้ Foot Switch Control นะครับ ตัวโครงสร้างเตียงนะครับจะทำด้วยเหล็กนะครับ แล้วหุ้มด้วยพลาสติกขึ้นรูปทั้งตัวนะครับ ทั้งตัวเตียงไม่ว่าจะเป็นส่วนฐานตัวเตียงนะครับ ส่วนของเบาะจะแบ่งเป็น 3 ส่วน ก็คือส่วนแผ่นหลัง ส่วนสะโพก และส่วนปลายเท้านะครับ วัสดุของเบาะจะทำด้วย PU หุ้มด้วยหนังเทียมนะครับไร้ตะเข็บทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 60 เซนติเมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ 190 เซนติเมตร นะครับ ยาวรวม 3 ส่วน นะครับ ต่ำสุดก็จะอยู่ที่ 80 เซนติเมตร สูงสุดอยู่ที่ 90 เซนติเมตรนะครับ สามารถปรับ การใช้งานของเตียงได้ โดย Foot Switch Control นะครับ ก็คือใช้เท้าปรับโดย ฟังก์ชันแรกก็จะเป็นปรับเตียง สูงขึ้นหรือต่ำลงนะครับ ก็สูงสุดอยู่ที่ 100 เซนติเมตร ต่ำสุดอยู่ที่ 80 เซนติเมตร นะครับ ฟังก์ชันที่ 2 ก็คือปรับส่วนหลังขึ้นได้ 60 องศานะครับ 60 องศาปรับลงได้นะครับ ฟังก์ชันต่อมาก็จะเป็นปรับในส่วนของยกสะโพกนะครับ ก็สามารถปรับยกสะโพกขึ้นได้ 15 องศา นะครับ ปรับลงได้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ของเดนมาร์กนะครับ ยี่ห้อไลแนกนะครับ UQ 7020 นี้นะครับ จะมีระบบล็อกล้อเป็นระบบ central lock นะครับ เมื่อเราเหยียบสีแดงลงไปสุดแบบนี้ นั่นก็คือจะถูกล็อกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ เตียงจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราเหยียบทางด้านสีน้ำเงินปั๊บ เตียงจะถูกทำการปลดล็อก เราสามารถเคลื่อนย้ายเตียงได้ทันทีนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งที่มั่นคงแล้วนะครับ ให้เรากดสีแดงเตียงก็จะถูกล็อกกลับคืนดังเดิม ส่วนปลายเท้านี้นะครับ นอกจากว่าเรา ไว้สำหรับรองขาคนไข้แล้วนะครับ เมื่อเราไม่ใช้งานนะครับ เราสามารถเหวี่ยงออกทางด้านข้างได้นะครับ โดยมีปุ่มสลักสีเหลืองนี้นะครับ ดึงสลักลงแล้วก็เหวี่ยงทางด้านปลายเท้าออกทางด้านข้างได้นะครับ คุณหมออาจจะใช้เป็นวางเครื่องมือสำหรับนั่งตรวจคนไข้ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือกรณีถ้าไม่ต้องการใช้เลยในส่วนนี้นะครับ เราสามารถถอดได้นะครับ โดยหมุนสกรูตัวนี้ออกนะครับ และยกถอดออกได้เลยทั้งชิ้นนะครับ ยกถอดออกได้เลยทั้งชิ้นนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมานะครับ อุปกรณ์ประกอบของเตียง UQ7020 ที่มาพร้อมกับเตียงนะครับก็จะมีส่วนแขนนะครับคู่หนึ่งก็สามารถปรับเป็นแบบราบได้นะครับ ปรับตั้งขึ้นก็ได้นะครับ ก็คือเราสามารถปรับดันขึ้นนะครับแล้วก็ปรับเป็นตั้งฉากได้ นะครับ ถ้าเราจะเอาลงเราก็สามารถปรับได้นะครับก็คือปรับสลักแล้วก็ดันลงนะครับ และสามารถกางออกได้นะครับกางออกได้นะฮะในส่วนนี้ นะครับกางออกได้ มีส่วนของมือจับ นะครับก็สามารถสไลด์เลื่อนตำแหน่งได้ นะครับมีส่วนของขาย่างนะครับก็ปรับความสูงต่ำได้นะครับแล้วก็ปรับเอนองศาได้นะฮะ มีถาดสำหรับรอง ของเหลวนะครับหรือสิ่งปฏิกูลถอดทำความสะอาดได้นะครับเป็นถาดพลาสติก นะครับ UQ7020 นี้ก็ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ค่อนข้างจะครอบคลุมทุกฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นตรวจทำคลอดนะครับผ่าตัดได้หมดนะครับสนใจบริษัทติดต่อบริษัท Universal Quality ครับ